เราไม่มีเพลงผีบ้านผีเรือน เอาเพลงนี้ไปก่อน ตอนนี้ก็เป็นเพราะภายในบ้านของลูกมีเหล่าภูมิเทวาระดับล่าง หรือพวกผีบ้านผีเรือนคอยดูแลรักษาอยู่ตลอดเวลา
โอ้
เป็นรปภนะจ๊ะ
ครับ
โดยพวกผีบ้านผีเรือนเหล่านี้นะ จะอยู่ภายใต้การปกครองดูแลของท่านภูมิเทวาระดับหัวหน้าเขตในแถบนั้น ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นคือคุณพ่อของลูกนั่นเอง อืม ฟังแล้วหยอง แต่ก่อนที่เราจะมารับฟังรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้น ภายในบ้านของลูกนั้น เรามาทำความเข้าใจ และศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องราวผีบ้านผีเรือนกันก่อนดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับผีบ้านผีเรือนนั้นน่ะ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าศึกษาเรียนรู้มากๆเลย เพราะเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวของพวกเรา ใกล้ตัวของเราใกล้ตัวทุกคนแบบคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว คำว่าผีบ้านผีเรือนนั้น ในความเป็นจริงแล้วก็คืออดีตมนุษย์ ที่หลังจากละโลกไปแล้วเนี่ย ได้ไปบังเกิดเป็นภูมิเทวาระดับล่าง ที่อาศัยเรือนหยาบหรือบ้านของมนุษย์ เป็นที่อาศัยอยู่ เดี๋ยวจะพูดมันอย่างนะ
ครับ
ผีอย่างปีศาจอย่างแต่เราก็ได้ยินรวมๆกันว่าพูดผีปีศาจ นี่นะ นี่ มันต้องศึกษาเรียนรู้กันอีก
ครับ
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพวกผีบ้านผีเรือนที่ มีกำลังบุญไม่มาก ก็จะอาศัยโครงสร้างของเรือนหยาบ หรือบ้านของมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยอยู่เลย
เออ
ไม่ต้องสร้างนะ
ครับ
แต่ถ้าพวกผีบ้านผีเรือนตนไหนมีกำลังบุญที่มากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็จะมีห้องพิเศษ
นี่
ที่ต่อเติมเพิ่มออกมาจากเรือนหยาบหรือบ้านของมนุษย์
นี่
ซึ่งส่วนที่เป็นห้องพิเศษนี้จะเป็นส่วนละเอียดที่มนุษย์มองไม่เห็น
ครับ
ถ้ามองเห็นก็ยุ่งเลย
เห็นแล้ว
<laughs> นี่เนาะ แม้ว่าพวก ผีบ้านผีเรือนเหล่านี้จะอาศัย โครงสร้างของเรือนหยาบ หรือบ้านของมนุษย์เป็นที่อาศัยอยู่ก็ตาม แต่ถึงกระนั้นรูปแบบการตกแต่งภายในบ้าน รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ และอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆของพวกผีบ้านผีเรือน ก็จะมีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเอง ที่เกิดขึ้นตามกำลังบุญของแต่ละตน
อ๋อ
โดยพวกเขาจะไม่ได้ใช้ข้าวของต่างๆร่วมกับมนุษย์เลย
เออ
นี่นะ
ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกระมังซักผ้าเนี่ยเดี๋ยว ผัดกันยืมอ้าวไม่ใช่นะ เดี๋ยว
ก็ยืมหม้อ
<laughs> ตามทันไหม เออเดี๋ยวนะ สำหรับคำว่าเรือนหยาบ หรือบ้านของมนุษย์ที่พวกผีบ้านผีเรือนอาศัยอยู่นั้น จะมีความหมายรวมไปถึงพวกตึก ด้วย
อ๋อ
คอนโด
เออ
แฟลต
ว้าว
อพาร์ตเมนต์
โอ้
คฤหาสน์ โรงเรียน
โอ้
สุทธิธร
อ๋อ
โรงพยาบาล
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งกระต๊อบและบังกะโลเป็นต้น
โอ้ โอ้
นี่นะจ๊ะ ก็มีผู้นำบุญท่านหนึ่งไงที่ ไปอยู่ที่ยุโรปเนอะ มีครอบครัวอยู่นั่น ซื้อวังเก่ามา
โอ้
อืม พอเปิดประตูมาคือได้ยินแต่เสียงคนเดินแต่เปิดมาไม่เห็น มีวันหนึ่งอยากเห็น ได้เห็นจริงๆสมใจเออแต่เห็นแค่ขา
อ้าว
ที่สูงใหญ่
โอ้
เท่านั้น
ครับ
นี่ เธอขัดใจมาก เลยมานั่งหลับตา ออก นั่งทำ
ครับ
สมาธิ แล้วก็แบ่งบุญให้อะไรต่างๆบอกเราอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข เออตั้งแต่นั้นมาก็รู้สึก เสียงอะไรต่างๆเนี่ยนะมันหายไป
ครับ
แปลกดีเหมือนกันเนาะ บังกะโลเป็นต้น คือพูดง่ายๆว่าสิ่งก่อสร้างอะไรก็ตาม ที่มีหลังคามุงบ้าง หลังคามุงบังเนี่ย ล้วนสามารถเป็นที่อยู่อาศัยของพวกผีบ้าน ผีเรือนได้ทั้งสิ้น
โอ้
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
เดี๋ยวได้ยินกันชัดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ทานครับ
ส่วนว่าผีบ้านผีเรือนแต่ละตนจะได้อยู่สถานที่ที่มีอาณาเขตกว้างขวางมากน้อยขนาดไหนนั้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังบุญที่ผีบ้านผีเรือนแต่ละตน ที่เคยสั่งสมเอาไว้สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
คือถ้าหากสั่งสมบุญเอาไว้มากก็จะได้อยู่ในสถานที่ ที่มีอาณาเขตมีอาณาเขตกว้างขวางมาก
ครับ
แต่ถ้าสั่งสมบุญเอาไว้น้อยก็จะได้อยู่ในสถานที่มีอาณาเขตน้อย หรือมีอาณาเขตที่ไม่กว้างขวางสักเท่าไหร่ ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
และโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผีบ้านผีเรือนแต่ละตนก็ มักจะไปบังเกิดอยู่ในสถานที่ หรือบ้านเรือนที่มีคนสัตว์สิ่งของ ที่พวกเขาคุ้นเคย ในสมัยที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
เช่นเคยเป็นบ้านเดิมของตัวเองตอนเป็นมนุษย์
ครับ
หรือเป็นบ้านของคนที่ตัวเขารักและผูกพันเป็นอย่างมาก เช่นถ้ารักคุณแม่ก็จะไปบ้านของคุณแม่ หรือบ้านของญาติเป็นต้นนี่นะจ๊ะ และถ้าหากวันใดเจ้าของบ้าน ที่พวกผีบ้านผีเรือนรักและผูกพันเป็นอย่างมาก ย้ายไปอยู่ที่อื่นอ่านี่นี่นะจ๊ะ พวกผีบ้านผีเรือนเหล่านั้น ก็จะย้ายตามไปอยู่กับเจ้า <laughs> เจ้าของบ้านที่พวกเขาผูกสมัครรักใคร่ด้วย แต่แต่แต่ แต่ แต่ก่อนที่พวกเขาจะย้ายไปได้นั้น พวกเขาจะต้องขออนุญาต จากท่านเทพบุตรภูมิเทวาที่เป็นหัวหน้าเขตแห่งนั้นเสียก่อนเออนี่ว่าย้ายสำมะโนครัวแล้วเออ ตามนั้นไหมเนี่ย เห็นไหมจ๊ะว่าภพที่ซ้อนภพก็จะมีการปกครองกัน แบ่งแยกกันไปอยู่อย่างนี้อีก นี่ได้จ้าชีวิตมันของซับซ้อน
ครับ
ไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่ หลายท่านเข้าใจนะจ๊ะ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ถ้าหากวันใดเรือนหยาบหรือบ้านของมนุษย์ ที่พวกผีบ้านผี <laughs> ผีเรือนเหล่านั้นอาศัยอยู่ถูกรื้อถอน
อ่า
หรือถูกทำลายไป
ครับ
พวก <laughs> ผีบ้านผีเรือนเหล่านั้นก็จำเป็นที่จะต้อง ย้ายไปหาที่อยู่อาศัยใหม่
โอ้
เดี๋ยวผีบ้านผีเรือนกับกายสัมภเวสีมันคนละอย่างกันนะจ๊ะเดี๋ยวต้องต้องค่อยๆศึกษาไปแต่ละคำ
ครับ
แต่ละคำล้วน มีเรื่องราวทั้งสิ้นเลย นี่เนาะ ดีไหม
ดีครับ
พอผีบ้านผีเรือนเหล่านั้นก็จำเป็นจะต้องย้ายไปหาที่อยู่อาศัยใหม่ ตามกำลังแห่งบุญของผีบ้านผีเรือนแต่ละตน ซึ่งหัวหน้าเขตก็จะเป็นผู้ที่จัดสรรที่อยู่ใหม่ให้กับผีบ้านผีเรือนเหล่านั้น ตามความเหมาะสม นี่นะจ๊ะ แต่ถ้าหากณช่วงเวลานั้น เป็นช่วงเวลาที่ <laughs> ผีบ้าน <laughs> ผีเรือนตนนั้นจะต้องไปเกิดใหม่พอดี
อ่า
อ่านี่จ้ะ เขาก็มีการ เกิดดับเหมือนกันเกิดตายเหมือนกันนะ
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
ผีบ้านผีเรือนตนนั้นก็จะไปบังเกิดใหม่ตามกำลังแห่งบุญและบาป
ครับ
<laughs> ที่ตัวเขาได้เคยทำเอาไว้ ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
นี่เนาะ <laughs> สำหรับการมาเกิดขึ้น ของพวกผีบ้านผีเรือนหรือภุมมเทวา ระดับกลางและล่างนั้น ก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับการ บังเกิดขึ้นของเทวดาทั่วๆไป นั่นก็คือมีการมาเกิดขึ้นแบบโอปปาติกะ หรือเกิดแบบเกิดปุ๊บโตปั๊บนี่ เพียงแต่การเกิดแบบโอปปาติกะของพวกผีบ้านผีเรือนนั้น จะมีลักษณะที่แตกต่างจากพวกเทวดาที่อยู่บนสวรรค์ทั่วๆไป ตรงที่ เรื่องมันจำเป็นจ้ะ <laughs> ต้องศึกษาไว้นะจ๊ะเผื่อใครอยากจะไปเป็นผีบ้านผีเรือนเนี่ย อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ
ศึกษาจะได้ไม่เป็น
อ๋อศึกษานะ อ๋อเป็นนักศึกษานะ
ครับ พร้อมครับ
นักเรียนมาพร้อมกัน ร่วมบนโครงการธุดงค์ธรรมชัยปีที่สองก่อน
ครับผม
ระหว่างรอคอย เราจะได้ฟังเรื่องราวของอร่อยๆนะ
ครับ
ข้าวต้มมัด
อ้าว
<laughs> สูตรพิเศษเลิศรส
ครับ
หอมข้าวเหนียวใหม่ หวานกล้วยสวนไร้สารพิษ
เออ
มันมะพร้าวสวนขูดเอง
อ๋อ
จากแม่จรีแม่หวยแม่น้ำหอม
อ๋อ
โดยครูไม่ใหญ่จะถวายพระลูกชายธุดงค์ธรรมชัยในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้
สา
พระลูกชายดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ดูอยู่
นี่นี่ดูนะจ๊ะสิบเจ็ดมกราจะเจอแบบนี้ อืมสูตรพิเศษ อืม อืมนี่เนาะสูตรพิเศษเนาะ อร่อยถึงใบตองเลย เดี๋ยวจะเผลอลืมไปเคี้ยวไปด้วยละ <laughs> สำหรับการมันเกิดขึ้นของพวกผีบ้านผีเรือน หรือพมเทวาระดับกลางและล่างนั้น ก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับการมาเกิดขึ้นของเทวดาทั่วๆไป นั่นก็คือมีการมาเกิดขึ้นแบบโอปปาติกะหรือเกิดแบบเกิดปุ๊บโตปั๊บ เพียงแต่ว่าการเกิดแบบโอปปาติกะของพวกผีบ้านผีเรือนนั้นน่ะ จะมีลักษณะที่แตกต่างจากพวกเทวดาที่อยู่บนสวรรค์ทั่วๆไป ตรงที่ เวลาที่พวกผีบ้านผีเรือนมันเกิดขึ้น พวกเขาจะเกิดมามีรูปร่างลักษณะหน้าตาและอายุ หรือวัยที่ละม้ายคล้ายกับตอนที่พวกเขาใกล้จะเสียชีวิต
อ๋อ
แต่ถ้าหากพวกเขาเสียชีวิตในช่วงวัยเด็ก
ครับ
พวกเขาก็จะเกิดมาเป็นผีบ้านผีเรือนที่อยู่ในวัยเด็ก
อ๋อ
ถามทันไหมจ๊ะ
ครับ
หรือถ้าหากพวกเขาเสียชีวิตในช่วงสว
สูงวัย
หรือสูงวัย พวกเขาก็จะเกิดมาเป็นผีบ้านผีเรือนสวหรือ
สูงวัย
สูงวัย นี่เป็นต้นนะจ๊ะ
ครับ
ซึ่งจะแตกต่างและไม่เหมือนกับการมาเกิดขึ้นของเทพบุตรเทพธิดาบนสวงสวรรค์
ครับ
ที่เกิดมาพร้อมกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวนั่นเอง ตามทันไหมจ๊ะ
อ่าน
นี่เนาะ นี่ไงตั้งศึกษาเรียนรู้ไว้เนาะ
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ส่วนการเจริญเติบโต หรือพัฒนาทาง <laughs> พัฒนาการทางกายภาพ
อ๋อ
ของผีบ้านผี <laughs> ผีบ้านผีเรือนนั้น
ครับ
<laughs> นี่นะเขาจะเกิดตั้งศึกษาไม่ดีนะ
ครับ
เพื่อใครจะไปบังเกิดตรงนี้
ครับ
<laughs> ผีบ้านผีเรือนแต่ละตน ก็จะมีการเจริญเติบโต หรือมีการ <laughs> เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หรือลักษณะภายนอกที่คล้ายๆกับมนุษย์ เกือบจบยังดูสิ <laughs> ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเกิดมาเป็นผีบ้านผีเรือน ในตอนวัยเด็ก ตามทันไหมจ๊ะ
อ่านครับ
เมื่อการเวลาผ่านไป อ่าแล้วอ่าแล้วเออ ผีบ้านผีเรือนที่เป็นเด็กน้อย
ครับ
ก็จะเจริญเติบโต <laughs> เป็น <laughs> ผีบ้านผีเรือนวัยรุ่น
โอ้
โอ้ ทีนเอจนี่เนาะ
เออ
<laughs> ไล่เรื่อยไปจนกระทั่งผีบ้านผีเรือนตอนนั้น <laughs> กลายเป็นผีบ้านผีเรือนสว
อ๋อสูงไป
นี่หรือสูงวัยนั่นเองเป็นต้น นักเรียนตามทันป่ะจ๊ะเนี่ย นี่หนอ ดีไหม
ดี
เอาอีกไหมจ๊ะ
เอา
แต่ถ้าหากผีบ้านผีเรือนตนไหนอ่า เอาอีกแล้วจ๊ะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
นี่
ที่หมู่ญาติอันเป็นที่รัก ได้ทำ และก็อุทิศส่งมาให้ตรงนี้เราสำคัญเห็นไหมจ๊ะว่าเราจะไม่จะต้องสอนลูกสอนหลานสอนทุกคนที่อยู่ใกล้ชิด ให้รู้จักวิธีทำบุญ
ครับ
เห็นไหมจ๊ะ ซึ่งมีอยู่สิบประการเรียกบุญญกิริยาวัตถุ คือวิธีการทำให้บุญเกิด
ครับผม
สิบประการ ถ้าใครไม่ได้ศึกษาอย่างนี้ทำไม่ถูกนะเพราะว่าบุญไม่เกิด
ใช่ ใช่
เมื่อเมื่อบุญไม่เกิดก็ไม่มีบุญ
ครับ
เราจึงไม่มีอารมณ์อุทิศให้อ่า ผู้ที่ละโลกไปก่อนก็ พลาดโอกาสที่จะได้รับบุญเพราะนั้นต้องสอนนะสอนนี่ต้องสอนจ้ะ เพื่อเขาจะได้ทำได้ถูกต้อง ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่หมู่ญาติอันเป็นที่รักได้ทำแล้วก็อุทิศส่งมาให้ผีบ้านผีเรือนตนนั้น ผีบ้านผีเรือนตนนั้นก็จะสามารถย้อนวัย
นี่
อ่านี่นะจ๊ะ
เออ
นี่ไม่ต้องไปเกาหลีนี่ เออนั่นย้อนไม่ได้นะ เออ หรือกลับคืนความเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
นี่ย้อนวัยกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อีกครั้ง
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
อ่า
นี่เห็นไหมจ๊ะว่า เรื่องบุญนี่สำคัญดังนั้นนี่ทำบุญสิโทษ ส่วนลักษณะชีวิตความเป็นอยู่ของพวกผีบ้านผีเรือน หรือพรหมเทวาระดับกลางและล่างนั้น ถึงแม้พวกเขาจะไม่มีการทำมาหากิน <laughs> หรือประกอบอาชีพต่างๆเหมือนอย่างมนุษย์
ครับ
<laughs> แต่ถึงขนาดนั้นพวกเขายังต้อง
กิน
จ้ะ <laughs> จะต้องกินต้องรับประทาน ต้องเข้าสังคม
เอ๊ะ
และยังต้องพักผ่อนนอนหลับ
เออ
เหมือนอย่างมนุษย์นั่นเอง
โอ้
นี่ไง ถ้าเราไม่ศึกษาเรียนรู้เนี่ย
ไม่รู้
เราไม่รู้หรอก นี่จ้ะ นี่ไง ไม่เพียงแต่นั้น
ครับ
ลักษณะอาหารของพวกผีบ้านผีเรือน ยังมีลักษณะได้ยินกันชัดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ที่คล้ายๆกับอาหารบนโลกมนุษย์อีกด้วย
โอ้
แต่จะต่างกันตรงที่ว่านี่นะจ๊ะ
ครับ
อาหารของพวกผีบ้านผีเรือนเมนูนั้นน่ะ จะ เป็นอาหารทิพย์
อ๋อ
ที่เกิดขึ้นตามกำลังบุญของแต่ละตน
ครับ
ดังนั้นโอชารสหรือความอร่อยอร่อยและความปราณีตของอาหารของพวกผีบ้านผีเรือนแต่ละตน จึงแตกต่างกันไปตามกำลังบุญนั่นเอง
โอ้
และหลังรับประทานอาหารแล้วต้องแปรงฟันไหม
อ่า
อ่าอ่า
แปลกหรือเปล่า
ไม่บอก
อ้าว
กลัวรู้ <laughs> ให้ค้างคาใจไปก่อน <laughs> นอกจากพวกผีบ้านผีเรือน จะมีลักษณะชีวิตความเป็นอยู่หลายหลายอย่างคล้ายๆกับมนุษย์แล้ว พวกผีบ้านผีเรือนยังมีลักษณะการแบ่งเขตการปกครอง ออกเป็นส่วนๆคล้ายๆกับในเมืองมนุษย์อีกด้วย
โอ้
โดยในแต่ละเขตของการปกครองนั้นก็จะมี พรหมเทวาระดับไฮโซ ที่เป็นหัวหน้าเขตต่างๆเป็นผู้ดูแลพวกผีบ้านผีเรือนเหล่านั้นอยู่
ครับ ครับ
ตรงนี้ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
และถ้าหากผีบ้านผีเรือนตนไหน มีความต้องการที่จะเดินทางข้ามไปยังเขตการปกครองอื่น
อืม
ผีบ้านผีเรือนตนนั้นก็จะต้องขออนุญาต
โอ้
ทางหัวหน้าเขตการปกครองของตัวเอง
ครับ
นี่ ต้องมีใบผ่านด่านนี่นะ
อ่าครับ
<laughs> แล้วหัวหน้าเขตการปกครอง ที่ตัวเขาต้องการจะไปก่อน
ครับ
นี่ฉันต้องไปขอ อนุญาตหัวหน้าเขตก่อนนี่จ้ะ
ครับ
แล้วเมื่อผีบ้านผีเรือนตอนนั้นได้รับอนุญาต จากหัวหน้าเขตการปกครองทั้งสองแล้ว
ครับ
ของที่ของที่ตัวอยู่กับของที่ตัวจะไป
ครับ
ผีบ้านผีเรือนตอนนั้นจึงจะสามารถเดินทางยังเขตการปกครองดังกล่าวได้
โอ้
นี่จ้ะ
โอ้
แต่โดยปกติแล้ว โดยอัธยาศัยแล้วพวกผีบ้านผีเรือนก็มักจะไม่ค่อยชอบเดินทางไปไหน เพราะชอบที่จะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน สมดังชื่อที่พวกเขาได้รับว่าผีบ้าน ถูกต้องจากผีบ้านผีเรือนนั่นเอง
โอ
โอ้ แต่นักเรียนอนุบาลที่รักทั้งหลายมันคนละเรื่องกับ แม่ศรีเรือนนะจ๊ะอ่าลองว่าแม่ศรีเรือน ษณะคร่าวๆนะจ๊ะ ส่วนลักษณะความเชื่อ ของพวกผีบ้านผีเรือนแต่ละตนนั้น
โอ้
อ๋อนี่มาถึงเราเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแล้วจ้ะ
โอ้
ก็จะมีความแตกต่างหลากหลายกันไปคล้ายๆกับพวกมนุษย์
ครับ
นี่ เช่นบางพวกก็นับถือพระพุทธศาสนา
ครับ
บางพวกก็นับถือศาสนาอื่นหรือเทวนิยม
ครับ
หรือบางพวกก็ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย
โอ้
เป็นต้น
ครับ
นี่นะจ๊ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วพวกผีบ้านผีเรือนแต่ละตน ก็มักจะนับถือลัทธิความเชื่อแบบเดิม หรือแบบเดียวกันกับในสมัยที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ตามได้ไหมจ๊ะ
อ่า
แต่ก็มีพวกผีบ้านผีเรือนบางส่วน ที่พอการเวลาผ่านไป ความเชื่อของพวกเขาก็ค่อยๆซึมซับและแปรเปลี่ยนไปตามความเชื่อของมนุษย์
อ่า
ที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นๆคือมนุษย์ก็มีอิทธิพลกับผี
เออ เออ
ซึ่ง ตรงข้ามกันผีก็มีอิทธิพลต่อ
มนุษย์
มนุษย์นี่นี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วแต่ใครจะมี นี่ ใครจะแรงกว่ากัน
ครับ
เออใครจะสร้างแรงบันดาลใจได้มากกว่ากัน
ครับ
นี่นะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบสร้างแรงบันดาลใจให้ นี่นะ
มีบ้านมีเรือน
เออถึงจะถูกหลัก
ใช่ครับ
นี่เนาะ พูดง่ายๆไปอยู่ใกล้คนเช่นไรก็มักจะเป็นคนเช่นนั้น
อ๋อ
นี่ นี่ผีอยู่ใกล้คนเช่นไร ผีก็มักจะเป็นเช่นนั้น นี่เนาะ <laughs> ดีไหม
ดี
แต่ไม่ว่าพวกผีบ้านผีเรือนแต่ละตนจะนับถือลัทธิความเชื่ออะไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยบุญด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
ซึ่งบุญนี่มาหล่อเลี้ยงชีวิตหลังความตายของพวกผีบ้านผีเรือนนั้นก็คือ บุญที่ผีบ้านผีเรือนแต่ละตนได้เคยสั่งสมเอาไว้ในสมัยที่ ยังมีชีวิตอยู่เป็นหลัก สมัยตอนเป็นมนุษย์นะจ๊ะ
ครับ
และบุญที่หมู่ญาติอันเป็นที่รักได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งมาให้พวกเขา รวมไปถึงบุญที่พวกเขาได้อนุโมทนาบุญกับมนุษย์ที่ทำความดี
อ๋อ
เช่นทำบุญใส่บาตรถวายกันสังฆทาน นี่นะจ๊ะโปรยดาวรวยเป็นต้นอ้าว <laughs> นี่เนาะ นอกจากบุญต่างๆนั้นที่ได้กล่าวไปแล้วจะหล่อเลี้ยงชีวิตของผีบ้านผีเรือนให้มีความสุขความสบายในปรโลกแล้ว ก็ยังมีบุญพิเศษอีกบุญหนึ่ง ที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของผีบ้านผีเรือนได้
ครับ
ส่วนว่า
อ่า
บุญพิเศษดังกล่าวจะเป็นบุญอะไร และจะมีผลต่อชีวิตของพวกเขามากขนาดไหนนั้น เราคงจะต้องมาติดตามกันในตอนต่อไป
สาธุ
นี่เนาะ สำหรับวันนี้ Dhamma is
Go.
good.